เฮ้ย กูเกิลขับรถไถ <laughs> เธอขับเป๋นว่า ถามกำ เป๋น แต่ว่า ห้ามโกหกนะ อา ใส่เกียร์จะใด นั่นคือเกียร์อะไร
ฟันหน้า
ฟันหน้า อันนี้ดู นี่คือเกียร์หยัง
เกียร์ อันนี้เป๋นเกียร์เดินหน้า เป๋นเกียร์ถอยหลัง ไอ้เป๋นเกียร์เดินหน้า เป๋นเกียร์ถอยหลัง
อ๋อ แล้วเราเหยียบดู เธอเหยียบถึงว่ะ ถึงยังเก่าแก่ เอ้า เก่งด้วย แล้วเวลาหมุน เวลาจะไปดู เธอจะหมุนจะใด
จะยกฝานขึ้นกับหมุนตังล่างนี่
เอ้า
กำยกขึ้นในนี่ก่อน
ครับ
หมุนตังล่าง
ครับ อ๋อ แล้วกูเกิล
แล้วฝามันจะยกขึ้น
อ๋อ แล้วกูเกิลจะหมุนตันว่ะ
หมุน
ฮะ
ฝาอยู่ในบ้านพุ่น
อ๋อ
ฝาอยู่ในบ้านพุ่นกับพะเลอ
อ๋อ
เกิก
แล้วสตาร์ทดู เวลาเฮาสตาร์ทดู จะไปหมุนนะ จะไปหมุนนะ ฉันกลัว อ๋อ เธอเคยขับกี่ครั้งละ
บ่ได้เคยขับ เคยขับแต่ก่อนพุ่นนะ แต่ก่อนก็ไปไถนา แต่ก่อนก็ไปไถนาห้วยพุ่น
อ๋อ ไปแต่ไถ ป้อเป๋นคนขับ
ป้อเป๋นคนขับ ไปไถนาหื้อปูดอด
อ๋อ แล้วกูเกิลบ่ใจ้ได้ไถเอง
กระจกหมุนได้
หมุนได้ตวย
เวลาจะเอาขึ้นเอาลงได้
ครับ
มาส่อง มาส่องได้น่ะ
ครับ อ่ะ ถ้ากูเกิลจะจับป๋าละ เอาละ นี่คือเทคนิคก๋านจับป๋าของน้องกูเกิล อันนี้อย่างไรนะ เธอเสียบไปอย่างนั้นเนี่ย
ไม่
แล้วป๋าอยู่ตรงไหน ไหนป๋าเธออยู่ตรงไหน ป๋าอยู่ไหนก็บ่ฮู้ กูเกิลเนี่ยออกไปเลยอะ
ค้นหาอยู่เนี่ย
อ๋อ ตัวกูเกิลค้นหาอยู่
มันมีต่อไม่ได้ ปูนเนี่ย ต่อไม่ได้
อ๋อ ปูน เธอเกยอันนี้ป่ะ เธอเกยปลูกข้าวอ่ะ ไม่เคย
เดี๋ยววันหน้าจะซื้อไถหว่านข้าวให้ป้อ
เอา กูเกิลจะซื้อรถไถหว่านข้าวหื้อป้อ
แล้วก็อัดเฟียงหื้อป้อตวย
อ๋อ ไว้ขายกะ
แล้วก็ซื้อรถไถตัดหญ้าหื้อป้อตวย
อ๋อ
พ่อ เดี๋ยววันหน้าจะซื้อรถไถตัดหญ้าหื้อ ว้าว จะแก้เขี้ยง เขี้ยง เสียงดัง ที่มีตัดหญ้าข้างตาก็มีนะ มันจะยืดออกมา
กูเกิลลองบายบายก่อน วันนี้กูเกิลรีวิวแค่นี้ครับ
แค่นี้ก็จบไปแล้ว
โอเค บายบายเหรอ มาหันหน้ามาบายบายก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย